สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีครับผม พอดีประตูคุณแม่มณีโดนฝนนะครับมันก็เลย บวมปิดไม่ได้
บวม
ก็เลยต้องทำ
อืม
บากให้มัน ปิดตรงนี้ได้นะครับถ้าเกิดมัน
อ๋อ
นั่นก็ปิดได้อยู่นะ
เออได้แล้วค่ะ
เลยต้อง
ตอนแรกมันไม่ได้
แต่มันก็จะฝืดหน่อยนึง
อ๋อ คุณทำยังไงคะ โอ้คุณนี่ไม้ที่คุณ เศษไม้เหรอคะ
เดี๋ยวต้องบากก่อนบากแล้วก็ต้องเอานี้ใส่ไปตามเดิม เผื่อเวลาคุณแม่ไปข้างนอกก็จะได้ล็อกบ้านได้
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ใส่เข้าไป
ตอนนี้แม่ล็อกไม่ได้
ใช่เพราะว่า ตัวนี้มัน
มันบวม
บวมแล้วคุณแม่ก็เอา พอดีบานนี้มันเปิดไม่ได้ถ้าเปิดบานนี้ได้มันก็จะได้อยู่มันก็จะประกบเข้ากันง่ายอยู่
อื
พอดีคุณแม่อันนี้มากั้นมันก็เลย
ม
เปิดยากนิดนึง
อือฮึอือฮึ
มันโด
เปิดได้บานเดียว
นความชื้นหน้าฝนมันก็เลยบวม
อือฮึ
จริงๆก็ต้องใส่ข้างนี้ออกอีกนิดนึงแต่พอดีไม่มีกบใส่
อือฮึ
แล้วมันประตูอาจจะหนักด้วย ตัวยึดมัน เขาเรียกว่าอะไรบานพับมันอาจจะหย่อน
อือฮึ
มันก็เลย ประตูตกเขาเรียก
ประตูตก
ช่าง คือต้องค่อยๆ ใช้มีดแซะออก
อืม
พอดีมันไม้เนื้ออ่อนพอดี จริงๆต้องใช้กบ ไม่ใช่ดิสิ่วใช้สิ่ว อันนี้เราก็ นี่ก็ได้
ทำไมทำเป็นนะคะ
เดาครับดูจาก YouTube
อ๋อ
แล้วก็เหลา
คัตเตอร์ที่ซื้อมาจากไหนคะ ตามร้านทั่วไป
จ้ะ ทุกอย่าง20 บาทเลย
อ๋อ คมจังเลยนะคะ อุ้ยระวังบาดมือนะคะ เออดีนะมันเป็นไม้เนื้ออ่อน
จ้ะก็ค่อยเฉือน
นี่ก็เป็นรอยที่หมาคูดปลุกแม่
รอยแลมโบ้ครับทุกเช้าตี 5ไปตื่นไม่ทันไม่ใช่ตื่นมาถ่ายอยู่ตี 5นะครับตั้งไม่รู้มันจับเวลาไงทุกวันนะตี 5ถ้าเกิดนอก
ตีห้า จะคูด
เหนือจากเวลาตี 5เนี่ยมันก็จะนอนเฝ้าเฉยๆนะครับคุณแม่ตอนนี้คุณแม่แง้มประตูไว้อย่างนี้มันก็ ไม่ทำอะไรนะครับไม่ใช่ตี 5ถ้าพอตี 5นี่แลมโบ้ก็จะมาปลุก
จะปลุก
โดยเอา
จะคูดคูดคูดเอาเล็บ
เท้าคูดเสียงประตูก็ดังตึ๊ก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  ตื่นมาถ่ายไม่ทันครับได้ยินเสียงอยู่จะนอนต่อ แลมโบ้ตัวสีดำนะครับ ลูกสมุนแม่ ไม่รู้มันจับเวลายังไงเป๊ะตีห้า
รู้แบบ
แม่นมาก
ทุกวันตี 5ไม่ต้องมีนาฬิกาปลุกแต่ว่ามีลัมโบ้ปลุก
แปลกดีเหมือนกัน ลองอันนี้ประกบใส่เข้าไปฮะ ลองปิดดูมันปิดได้ไหม นี่จะได้แล้ว นี่เริ่มได้แล้ว ก็ไขน็อตใส่เข้าไปเป็นอันเสร็จ กระดกนิดนึงก็กะว่าทำให้มันเรียบไปเลย จะได้ไม่กระดก ง่ายๆครับเรา ก็ระวังมีคัตเตอร์จะหักบาดมือนะครับ ไอ้บาดธรรมดาไม่ค่อยบาดหรอกมันจะหักมันก็จะบาด
คมดีนะคะมีคัตเตอร์
พอดีวันนี้มาเปิดพอดีก็เลย เอ๊ะทำไมไม่ทำมันดี ก็เลยจัดสักหน่อย
เพราะว่าตอนนี้แม่ปิดไม่ได้แม่ต้องเอา เข็มขัดรัดไว้ข้างใน
นี่เรียบแล้ว
นี่ก็เป็น ช่างได้เลยนะคะทำง่ายๆ
เรียบพอกันเป๊ะ สวยงาม ใส่น็อตคืน ง่ายมาก
วิธีแบบว่าถ้าใครมีปัญหาประตูไม้บวมก็ ลองไปใช้วิธีนี้ดูนะคะก็คือ
ลดขนาดมันลง
ลดขนาดที่เนี่ยลงก็จะปิดได้
สองตัวลองปิดดูก่อน ปึ๊บ
ปึ๊บพอดี
เรียบร้อย ล็อกได้เวลาแม่ไปข้างนอกจะล็อกได้ แต่ก็ยังฝืดอีกหน่อยนึง
ฝืดอยู่นิดนึง
ไม่เป็นไร เปิดได้
โอเคเรียบร้อยขอบคุณนะคะ
นี่ก็ ลาไปก่อนครับผม
ขอบคุณมากนะคะคุณเติบ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใส่น็อตเพิ่มนะทุกคน
เรียบร้อย บาย
เรียบร้อย เก็บงานให้เรียบร้อย กวาดบ้านก็เป็น โอเค
เรียบวุด
เรียบร้อยเสร็จ